เทคนิคสุดปัง บำรุงกระเพาะอาหาร เจ็ดโมงเช้า ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว น้ำอุ่นจะช่วยลดการทำงานของกระเพาะอาหารที่เกิดจากการถูกกระตุ้น แปดโมงเช้า กินอาหารเช้าที่อุ่นและร้อน เก้าโมงครึ่ง หลีกเลี่ยงการถูกลมเย็น บริหารร่างกายขณะที่มีแดดอ่อนๆ เที่ยง ดื่มซุปก่อนกินอาหารกลางวัน บ่ายสามโมง พูดคุยกับเพื่อนให้อารมณ์ดี เมื่ออารมณ์ดี การทำงานของกระเพาะอาหารก็จะดีขึ้น เย็น ไม่ควรกินอาหารอิ่มจนเกินไป ควรกินให้รู้สึกอิ่มเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาหนึ่งทุ่ม ยืนหรือเดินเพื่อช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร การนอนหรือนั่งนานๆ อาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า